ประเด็นที่ผมจะพูดถึงในตอนนี้นะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงปลาย gen แล้ว แล้ว Play 5ก็มีข่าวจะออกแล้ว แล้วสรุป Play 4เนี่ยมันยังน่าซื้ออยู่ไหม สวัสดีครับก็พบกับการ100 ล้านวิวกันอีกครั้งนะครับพบกับผม Maxi IT Guru กันอีกแล้ว ผมก็พยายามจะหาสินค้า IT ดีๆโดนมาฝากเพื่อนๆทุกคนเช่นเคยครับ เพราะว่าไม่ว่าสินค้าจะมีกี่ร้อยกี่ล้านชิ้น ผมก็จะรีวิวกันให้ดูครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเครื่อง Sony PlayStation 4 ตัวนี้นี่เองครับ หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า Play 4 ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มารีวิวครับ เพราะว่าผมเป็นถึง IT Guru ครับ เราจะมารีวิว Play 4 ง่อยๆกันก็ไม่ได้ครับ เพราะทุกคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเครื่องนี้มันเจ๋งกันยังไง ประเด็นที่ผมจะพูดถึงในตอนนี้นะครับกำลังเป็นประเด็นที่เกมเมอร์หลายคนเนี่ยกำลังคิดอยู่เลยครับว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปลาย gen แล้ว แล้ว Play 5ก็มีข่าวจะออกแล้ว แล้วสรุป Play 4เนี่ยมันยังน่าซื้ออยู่ไหม วันนี้แหละครับผมจะมาเป็นผู้บอกเองครับว่า PlayStation 4 ตอนนี้ยังน่าซื้ออยู่ครับ ข้อแรกมีเกม title ใหญ่ให้เล่นเพียบ ตามข่าวนะครับบอกว่า Play 5 ตอนนี้นะครับกำลังพัฒนาอยู่อาจจะออกมาสู่ตลาดประมาณ 2 ปีนะครับ ซึ่งคนเขาก็สงสัยครับว่า Play 5 จะออกแล้วเราจะซื้อ Play 4 ให้เสียตังค์เล่นๆไปทำไม บอกเลยครับว่าใครคิดอย่างนั้นนะคุณกำลังพลาดอะไรบางอย่างไปเยอะแยะเลยครับ พูดถึงเกมนะครับตอนนี้บนแพลตฟอร์ม Play 4 ตอนนี้มีเกมระดับ Triple A หรือเกมยักษ์ใหญ่เนี่ยทั้งลงไปแล้วและต่อคิวจ่อลงเนี่ยเพียบครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเกม Exclusive ของ Play 4 หมายความว่าคุณจะหาเล่นเกมพวกนี้ที่ไหนไม่ได้ นอกจากบน Play 4 เท่านั้น อย่างเช่น Marvel Spider-Man นะครับ Bloodborne God of War 4 Red Dead Redemption เอาแค่ 4 เกมนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเกมเมอร์เนี่ยพลาดไม่ได้ แล้วคุณหาเล่นที่ไหนไม่ได้นอกจาก PlayStation 4 เท่านั้นครับ แล้วไหนจะเกมในอนาคตที่ต่อคิวจ่อรอลงอีกเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสายล่ามอนนะครับ ห้ามพลาดกับ Monster Hunter World ภาค Iceborne นั่นเองครับ สายกีฬาก็ด้วยครับ เดือนหน้านี้ก็จะออกแล้วสำหรับ FIFA 20 ซึ่งผม Maxi IT Guru ในการันตีเลยว่าแพลตฟอร์มเนี้ยนะครับเล่นออนไลน์กันเยอะมากๆครับ หาเมื่อไหร่ก็เจอ แล้วไหนจะเป็นเกมที่สายคออินดี้เนี่ยตั้งตารอกันอย่างมาก นั่นก็คือ Death Stranding ครับ จาก Kojima Production ผู้สร้างความฮือฮามาแล้วจากซีรีส์ Metal Gear นั่นเองก็จะออกปลายปีนี้แล้วเช่นกัน ข้อที่ 2 ครับ มีเกมแจกให้เล่นกันฟรีๆทุกเดือน ข้อนี้ย้ำว่าฟรีจริงๆครับ เพียงคุณเป็นสมาชิก PlayStation Plus ครับ ก็รอรับเกมฟรีรายเดือนไปเล่นกันแบบง่ายๆเลยครับ เป็นสมาชิก PlayStation Plus เนี่ยเขาจะมีเกมแจกฟรีให้ทุกเดือนครับ 2-3 เกม ใครที่คิดว่าเกมที่เขาแจกเนี่ยจะเป็นเกมกากากระจอกกระจอกเกมเด็กๆเนี่ยบอกเลยคิดผิดครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับเขาเคยแจกเกมระดับ Triple A มาแล้วหลายต่อหลายเกมเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Metal Gear Solid The Phantom Pain นะครับ Bloodborne Call of Duty Modern Warfare God of War 3 หรือ Destiny 2 นะครับ พวกนี้แจกฟรีกันมาแล้วนะครับ ซึ่งเกมเหล่านี้นะครับ ถ้าเราไปซื้อเนี่ย ราคาเกือบเกือบ 2,000 ทุกเกมเลยครับ เอาว่าเกมที่ผม list มาเนี่ยนะฮะ ถ้าจะเล่นให้จบกันจริงๆเนี่ย เป็น100ชั่วโมงต่อเกมครับ แค่เกมฟรีที่เขาแจกเนี่ย คุ้มสุดๆ ข้อ 3 ครับ ได้เปิดประสบการณ์การเล่นเกมแบบใหม่ๆ ใครที่เบื่อนะครับกับการนั่งกดจอยเล่นเกมอยู่หน้าจอครับ บอกเลยว่า PlayStation 4 ให้ประสบการณ์คุณได้มากกว่านั้นครับ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์เสริมเท่ๆ cool ๆหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation 4 VR ที่จะทำให้เราได้เหมือนกับเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนเกมนั้นจริงๆครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบการเล่น VR ผ่านเกม Resident Evil 7 มากๆเลยนะครับ เหมือนผมได้เข้าไปอยู่ในบ้านผี ได้โดนผีหลอกได้ยิงผีกันแบบจริง ๆ เลยครับ หรือไม่ว่าใครจะเป็นสายออกกำลังกายอุปกรณ์เสริมอีก 2 ตัวนั่นก็คือ PlayStation Camera และ PlayStation Move ครับ ซึ่งมันจะทำงานร่วมกันครับ อย่างเกมประเภทเกม Just Dance นะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์เสริม 2 ตัวนี้ เราสามารถที่จะออกท่าออกทางเล่นเกมได้ เรียกว่าได้ทั้งความสนุกและได้เหงื่อได้สุขภาพในเวลาเดียวกัน เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ PlayStation 4 มอบให้คุณครับ ข้อ 4 ครับ เหมือนมี Entertainment System เพิ่มในบ้าน ใครที่คิดว่า PlayStation 4 เนี่ยสามารถที่จะเล่นเกมได้อย่างเดียว ขอบอกเลยครับว่าคุณคงยังไม่รู้จัก PlayStation 4 ดีพอครับ เพราะว่านอกจากเล่นเกมแล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะดู YouTube ดูสตรีมมิ่งเกมผ่าน Twitch ดูหนังผ่าน Netflix ก็ได้ด้วย หรือดูหนังผ่านไฟล์ที่เราใส่มาใน USB หรือแผ่น Blu-ray Disc ก็ได้เหมือนกันนะครับ สายสะสมหนังนะครับ ใครที่มีแผ่น Blu-ray เยอะๆ ตัวนี้ก็ดูได้เหมือนกันครับ เรียกได้ว่านอกจากการเล่นเกมที่เมามันแล้วเนี่ย มีเขาตัวเดียวครับ สามารถที่จะเป็น Entertainment System ในบ้านได้เลยครับ ข้อ 5 ครับ ราคาถูกมาก เรื่องราคา PlayStation 4 ตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าเทียบกับตอนที่มันออกมาแรกๆเนี่ย คนที่ซื้อมาแรกๆเนี่ยบอกเลยครับว่า <laughs> ถ้ารู้ราคาตอนนี้แล้วเนี่ยแทบอยากจะร้อง เอาง่ายๆว่าผมเองเนี่ยนะครับ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว อยากได้เครื่อง PlayStation 4 Pro มากๆ ไปซื้อครับ แล้วตอนนั้นขาดตลาดด้วย ต้องไปซื้อเครื่องหิ้วมา ซึ่งราคาเครื่องอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ประมาณเกือบ 20,000 แล้ว คือซื้อเครื่องมาแล้วผมก็ต้องซื้อเกมซื้อจอย เกมจัดมา 6 เกมจอยอีก 1 จอย วันนั้นหมดไป 30,000 กว่าบาทครับ แต่ถ้าซื้อตอนนี้นะครับบอกเลย PlayStation Pro จากทาง BaNANA นะครับ แถมทั้งเกม แถมทั้งจอย ราคารวมแล้วเนี่ยหมื่นต้นๆ เรียกได้ว่าโอ้โหครึ่งๆครับ เห็นแล้วอยากจะซื้ออีกเครื่องหนึ่งเลยฮะ แล้วแถมใครที่กลัวว่าอ่ะซื้อเครื่องแถมเกมแล้วอยากซื้อเกมพวกแบบเกมดีๆเล่นอย่างเงี้ย บอกเลยว่าแผ่นมือ 2 ตอนนี้นะครับ หลักร้อยเท่านั้น เรียกได้ว่าไม่สิ้นเปลืองงบประมาณนะครับ ซื้อตอนนี้เนี่ยคุ้มกว่า หรือแม้แต่สาย digital download นะครับ ซึ่งใน PlayStation Store เองตอนนี้เนี่ยก็มีเกมสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาลดราคาไม่ขาดสายเลยครับ ก็เรียกได้ว่ามีเกมถูกให้เล่นกันตลอดเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ 5 เหตุผลที่ผมยกมาว่าทำไมตอนนี้ PS4 มันยังน่าซื้ออยู่ครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับจะเป็นเจ้าของ PlayStation 4 กันแล้วนะครับก็ง่ายๆครับเดินเข้าไปเลยครับที่ร้าน BaNANA ทุกสาขานะครับบอกเขาเลยครับว่าขอเอาโปรโมชั่นแบบ เจ๋งๆ คุ้มๆเลยครับ รับรองเขาจัดให้แน่นอนครับ ได้ทั้งเครื่องได้ทั้งแผ่นได้ทั้งจอยไปเล่นกันเป็นครอบครัวนะครับ โอ้โห ในราคาย่อมเยานะครับ แต่ใครที่ขี้เกียจเดินครับ อยู่กับบ้านเฉยๆ อยากมีเครื่องเกมมาส่งที่บ้าน ก็ง่ายๆเลยครับ เข้าไปเลยครับ www.bnn.in.th สามารถที่จะช็อปออนไลน์ได้เลย รอแป๊บเดียวส่งมาถึงบ้านเลยครับ โปรโมชั่นเนี่ย BNN ของเราเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับผม Maxi IT Guru ก็คงต้องขอลาไปแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบรีวิวของเรานะครับ ก็ฝากกด subscribe ให้กับ YouTube BaNANA Channel ของเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้รายการของเราก็มีหลากหลายครับ ติดตามเอาไว้รับรองว่าไม่พลาดเทรนด์ไอทีดีๆแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปแล้วนะครับ ขอตัวไปเล่นเกมก่อนใครคิดว่าเจ๋ง add ผมมาได้เลยครับผม ผมรอดวลกับทุกคนอยู่ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ